บุตรทั้งหลายของโยนาดับ บุตรของเลคาบ ได้รักษาคำบัญชาซึ่ง บิดาของเขาได้สั่งไว้ แต่ชนชาตินี้ ไม่ได้เชื่อฟังเรา พี่น้องครับพระเจ้าได้ทดสอบ ความเชื่อฟังของคนในตระกูลเลคาบ ซึ่งในตระกูลนี้พระเจ้าได้สั่งบรรพบุรุษของเขาไว้ว่าไม่ให้คนในตระกูลนี้ดื่มเหล้าองุ่น พระเจ้าทดสอบ คนในตระกูลเลคาบโดยให้เยเรมีซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ เชิญชวนให้เขาดื่มเหล้าองุ่น แต่พวกเขาปฏิเสธเยเรมี ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าโดยไม่เกรงใจแต่อย่างใดเพราะอะไรครับเพราะเขาต้องการรักษาคำสั่งของบรรพบุรุษ ที่ปฏิบัติมาโดยตลอด คือห้ามดื่มเหล้าองุ่นเขาเชื่อฟังคำสั่งของพ่อ ปู่ทวดของเขาที่ บอกมาตั้งนานแล้วพี่น้องครับ พระเจ้าใช้ตัวอย่าง ของคนตระกูลเลคาบ ที่ได้เชื่อฟังคำสอนของพ่อของเขาของปู่ของเขา บรรพบุรุษของเขาอย่างเคร่งครัดแม้ว่าพ่อ หรือปู่หรือบรรพบุรุษนั้นจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แตกต่างจากคนอิสราเอลที่มักจะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าเสมอและพระเจ้ากำลังเปรียบเทียบ คนที่เชื่อฟังนะครับคำสั่งสอนของพ่อที่เป็นมนุษย์ มากกว่าคนอิสราเอล ที่ไม่เชื่อฟัง คำสั่งสอนของพระเจ้าเสียอีก พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าใช้ความเชื่อฟังของเลคาบนะครับของลูกหลานของเลคาบนะครับที่มีต่อพ่อแม่ของเขาไม่ยอมดื่มเหล้าองุ่นมาเปรียบเทียบกับการไม่เชื่อฟังของคนอิสราเอล นะครับเสมอเสมอ พี่น้องครับ ไม่ว่าคนคนนั้นนะครับจะเป็นผู้รับใช้ที่มีชื่อเสียง หรือเป็นผู้นำคริสตจักรที่ใหญ่แค่ไหนหรือเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงทาง YouTube มากมายอย่างไรแต่ถ้าคำแนะนำ หรือคำสอนของเขาไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเราก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจเราก็ไม่จำเป็นต้องประนีประนอมเหมือนที่ คนในตระกูลของเลคาบไม่ประนีประนอมนะครับคำชักชวนของเยเรมีที่ให้ดื่มเหล้าองุ่นพี่น้องครับพระเจ้าชมเชย คนในตระกูลเลคาบ ที่เชื่อฟังและไม่ประนีประนอม ในหลักการนะครับแตกต่างจากอิสราเอลนะครับที่ดื้อดึงและไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่พูดผ่านเยเรมีเสมอเสมอ พี่น้องครับเยเรมีเนี่ยเขาได้ ถือว่ามีชื่อว่าเป็นผู้เผยพระวจนะเจ้าน้ำตา ที่เขาเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขาเผยพระวจนะแล้ว มีแต่เรื่องไม่ดีของคนอิสราเอลและคนอิสราเอลก็ไม่ตอบสนองเขาเขาก็จะเกิดความรู้สึกเศร้าที่เขาเผยพระวจนะเชื่อฟังพระเจ้านะครับและคนอิสราเอลก็เป็นไงฮะไม่ตอบสนองทำร้ายเขาจับเขาไปขังอันเขาก็เสียใจนะครับแล้วก็ ด้วยทั้งเมืองเยรูซาเล็มนะครับที่ถูกพังทลายลงนะครับนั้นเขากลายเป็นผู้เผยพระวจนะ เจ้าน้ำตานะครับพี่น้องครับเพราะว่าคนไม่ยอมเชื่อฟังเขาเลย ดังนั้นพระเจ้าก็เลยยกตัวอย่างที่ดีของตระกูลเลคาบนะครับ เพื่อจะสอนคนอิสราเอลเรื่องการเชื่อฟัง พระเจ้ายกตัวอย่าง นะครับคนในตระกูลเลคาบเพื่อจะสอนคนอิสราเอลว่าดูสิคนในตระกูลเลคาบเชื่อฟังพ่อแม่ของเขาอย่างไร และเจ้าล่ะทำไมไม่เชื่อฟังเราซึ่งเป็นพระเจ้าของเจ้า เป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเจ้าอย่างนั้น พี่น้องครับพระเจ้าใช้ตัวอย่างของเลคาบ เพื่อมาให้คนอิสราเอลต้องทำตาม เมื่อเราเห็นชีวิตที่เป็นแบบอย่างของพี่น้องหรือของผู้นำของเราในเรื่องใดก็ตาม หน้าที่ของเราคือควรจะเลียนแบบและทำตาม ใน1โครินธ์ บทที่11ข้อที่1เปาโลก็พูดอย่างชัดเจนว่าจงเลียนแบบข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าเลียนแบบพระคริสต์เปาโลบอกให้ลูกแกะเลียนแบบชีวิตที่เดินติดตามพระเจ้าของ เขาพี่น้องครับถ้าวันนี้นะครับท่านรู้สึกว่า ผู้นำของท่านนะครับ คนใดคนหนึ่งมีชีวิตที่นะครับเป็นแบบอย่างในการเดินติดตามพระเจ้ามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในเรื่องของครอบครัวเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรับใช้พระเจ้า ถ้าท่านมีผู้รับใช้พระเจ้าอย่างนั้นในดวงใจของท่านท่านควรจะเลียนแบบชีวิตของเขา เลียนแบบชีวิตที่เดินติดตามพระเจ้าของเขาเลียนแบบชีวิตที่เชื่อฟังพระคัมภีร์ของเขาอันนี้ในฐานะของผู้ตามนะครับเมื่อเห็นชีวิตของผู้นำซึ่งเป็นแบบอย่างนะครับให้ทำตามนะครับทำตามผู้นำของเราผู้นำของเรารับใช้พระเจ้าเรารับใช้พระเจ้าผู้นำของเราใจกว้างขวางเราใจกว้างขวางผู้นำของเราทำงานหนักเราทำงานหนักผู้นำของเราเฝ้าเดี่ยวเราเฝ้าเดี่ยวผู้นำของเราทำอะไร ที่เป็นสิ่งที่ดีตามหลักการพระคัมภีร์ให้เรา เลียนแบบและทำตามนั้นเอาไหมครับเหมือนที่พระเจ้ายกตัวอย่างนะครับคนในตระกูลเรคาบให้คนอิสราเอลเรื่องของการที่ว่าคนอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่ขณะที่คนเรคาบนั้นเขาเชื่อฟังพ่อของเขามากดังนั้น ในฐานะนะครับ ของผู้ตามเราต้องมีฮะเลียนแบบผู้นำของเรา ในฐานะของผู้นำยังไงครับ จะต้อง มีตัวอย่างชีวิตมีมาตรฐานของชีวิตที่ดีถูกไหมครับเราจะให้คนตามเราชีวิตของเราก็ต้องเป็นชีวิตที่มีมาตรฐานที่ดีนะครับมีชีวิตมีการรับใช้ชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวที่ประสบผลสำเร็จคนก็จะตามเราได้อย่างง่ายๆนะครับคนที่ มีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในเรื่องรับใช้เรื่องต่างๆคนก็อยากจะตามง่ายๆอยู่แล้วเพราะเขาเห็นแบบอย่างที่ดีเขารู้ว่าเราประสบความสำเร็จอย่างไรและเขารู้ว่าถ้าเขาทำตามอย่างเราเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนั้นดังนั้นแบบอย่างที่ดีจึง สำคัญมากต่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราอันผู้สอนเปาโลบอกกับทิโมธีว่าจงเอาใจใส่ทั้งตัวท่าน และคำสอนของท่านคำสอนของท่านนี่ก็ชัดเจนการรับใช้ของประธานการเทศการสอนการหนุนใจของ ทิโมธีแต่ตัวท่านก็คือชีวิตของทิโมธี เอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่านก็คือจงเอาใจใส่ในลักษณะชีวิตของเราว่ามันสอดคล้องกับคำสอนของเราหรือไม่ เอาใจใส่ทำให้มันสอดคล้องเมื่อมันสอดคล้อง คนก็จะฟังในสิ่งที่เราสอนเขาเพราะเขาเห็นชีวิตของเราสอดคล้องหรือเป็นอย่างที่เราสอนแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องเขาจะเริ่มสงสัยกับคำสอนของเราว่าคำสอนของเรามัน ปฏิบัติได้จริงหรือเปล่ามันทำได้จริงไหมเพราะว่าถ้ามันทำได้จริงแล้วทำไมชีวิตของเราผู้สอนไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้ก็ผู้นำจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเป็นแบบอย่างด้วยชีวิตของเราต่อสมาชิกของเราถ้าเราเป็นแบบอย่างที่ดี คำเทศคำสอนของเราจะมีพลังมากเลยนะครับคนในประเทศไทยนี้หลายคนก็เทศก็สอนเรื่องการตั้งและการบุกเบิกคริสตจักรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ที่คนอื่น ฟังในสิ่งที่ผมแบ่งปันเรื่องการตั้งและการเจริญเติบโตของคริสตจักรก็เพราะว่าเขาเห็นแบบอย่าง ของผมที่เกิดขึ้นนะครับจากการทุ่มเทตั้งคริสตจักรเริ่มต้นจากคนสองคนเท่านั้นคือผมกับภรรยา 23 ปีที่ผ่านมาจนกลายมีโบสถ์จำนวนมากในประเทศไทยเมื่อเขาเห็นแบบอย่างเขาก็อยากที่จะฟัง เรื่องที่เราประสบความสำเร็จดังนั้นก็ขอให้เราเซตแบบอย่างที่ดีเพื่อคนจะยอมรับและเพื่อคนจะทำตามได้อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าเราจะต้องมี แบบอย่างที่ดีเพื่อคนที่อยู่รอบข้างของเราหรือสมาชิกของเราจะสามารถเดินตามเราได้เหมือนที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรผู้นำทุกคน จะเซตมาตรฐานของชีวิตที่ดีเป็นมาตรฐานของผู้นำใน1ทิโมธีบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่7เราจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสมาชิกเราจะเอาใจใส่ทั้งตัวของเราเองและคำสอนของเรา เราขอให้ถามเผื่อสมาชิกทุกคนที่จะเรียนรู้ที่จะปฏิบัติดำเนินชีวิตตามแบบอย่างชีวิตของผู้นำของเขาเมื่อผู้นำของเขามีชีวิตที่ดีชีวิตที่ทุ่มเทในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าก็ขอให้สมาชิกนั้นเดินตามคือมีชีวิตที่ดีที่ทุ่มเทในการปฏิบัติ รับใช้พระเจ้าเหมือนกับผู้นำของเขาขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเราออกคำสั่งมันต้องเชื่อฟังเราอาเมนครับดังนั้นเราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายไม่ว่าท่านจะเป็นใครนะครับเราจะสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของท่านเดี๋ยวนี้ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของทุกคนที่กำลังฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปจากร่างกายของทุกคนเดี๋ยวนี้ ขยับตัวดูครับ ทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจานใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
น อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข